โอเค
ว่า
ทำอะไรต่อนี่
ปอก
วิธีปอก อันนี้จะปอกปอกปอกบ่เป็นบ่ได้กินเป็นบ่
ได้กินอยู่แต่นะได้กิน
<laughs> อ่าตอนนี้สาธิตสาธิตทองจันทร์นะครับ สาธิตวิธีปอก สับหน่อไม้
มีหน่อไม้ใหญ่ให้ได้สิได้กิน
อืม โอเค นี่คือวิธีการปอกนะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อันนี้มันค่ายเลยนี่ค่ายค่าย
อันนี้ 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 อันนี้ห้ามทิ้งนะครับ
มีที่เอาไปทำไหนนะพี่
จะไปทำปุ๋ย ทำจุลินทรีย์
ดูสิอะไรพี่
จุลินทรีย์ จุลินทรีย์หน่อไผ่ นะครับ
ดูสิหน่อไหม
จุลินทรีย์หน่อไม้ สังเกตนะครับ เวลาถ้าถ้าเราทิ้งไว้เนี่ย ทิ้งตัวนี้ไว้เนี่ย พอมันเริ่ม เริ่มสักพักหนึ่งมันจะมีเชื้อราสีขาวอยู่แถวเนี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์หน่อไม้ ทำเป็นจุลินทรีย์หน่อไม้ได้นะครับ เปลือกมัน ก็ไม่ควรทิ้งนะครับ ก็เอามาทำได้ โอเค
<laughs>
ครับ ต่อไปก็เป็นค่อยเอาไปเฉาะแฉะใช่ไหม เอาเอามีดเอามีดเอาทำอะไรต่อมานี่
ไปทำกับข้าวจบแล้วค่ะแค่นี้พี่จะไปทำอะไรก็ตามใจท่านผู้ชมนะคะ
จบแล้วแค่นี้ นะนี่แค่พิธี อยากให้รู้ว่าปอกยังไงใช่ไหม
ใช่
แต่ปอกเป็นนี่ไม่ได้กิน
ใช่
ครับ
อันนี้ อันนี้ถูกสอนมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย แต่ในแต่ละคลิปที่ดูมามันก็คล้ายๆกันแต่อันนี้เรา
อืม
ทำเองโดยธรรมชาติ สมัยก่อนมันไม่มี วิดีโอให้ดูไม่มีโทรศัพท์ให้ดู
อืม
แต่ปู่ย่าตายายพาทำแบบนี้แหละ
ทุก
ยายพาทำแบบนี้
โอเคอ่ามีคนเข้ามาดูเรื่อยๆแล้วห้าห้าท่านแล้วโอเคขอบคุณครับ
นะ
ที่กด ถูกใจให้
ไปเดี๋ยวเอาไปต้มใส่กระดูกหมูกัน
เอาเอามีด ไม่สับไม่ไม่ไม่ บ่บ่บอกฟัน
พอแล้วแล้วเขาจะเบื่อ
แล้วเอาแค่นี้ใช่ไหม อ่า ก็โอเคแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวค่อยตอนดูอีกทีตอนเป็นถ้วย <laughs> ขอบคุณครับ